อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
เอาแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ต้องสวัสดีใหม่ไหม
สวัสดีใหม่
เอาเรียนเรียนสวัสดี อ่ะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
มา
สวัสดีอีกรอบหนึ่งคัรับ
สวัสดีคร บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่
ยังเหรออ่ะเดี๋ยวเอาใหม่
ทำได้ปะอ่ะไม่ทีนี้ทำได้ใช่ไหมอ่ะไม่หนึ่งสองสามสวัสดี
มา สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บสวัสดีครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างได้เริ่มหรือยัง
ครับ โอ้เวิร์กช็อปกันหนักหน่วงพร้อมแล้วครับ
วู้
พร้อมเริ่มถ่ายแล้วครับตอนนี้
ได้
ใช่
เปิดกล้องแน่นอนครับ เดือนหน้า
บอกเปิดกล้องแน่นอน
ใช่
เดือนหน้าครับ
เออทำไมถึงปล่อยให้
ใช่ครับ
teaser มันทำงานจังนานจังเลย pilot ทำงานนานมากเลยนะกว่าจะเริ่มถ่าย
มันต้องค่อยๆเลี้ยงและขยี้ไปเรื่อยๆครับผม
โอ้โห
แต่ว่า บอกเลยว่าในบทอะหนักกว่าใน pilot เยอะแบบ
เยอะมากๆไม่เพราะว่าเรื่องของเรื่องเลยเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยจะต้องเตรียมตัวในการเวิร์กช็อปให้เข้ากับตัวละครค่อนข้างหนักเลยครับ
เยอะมากใช่ ใช่ครับ
เพราะว่าอย่างเบฟเองเนี่ยต้องเรียนรำรำสื่อสายพราหมณ์เนาะก็ซึ่งเป็นเป็นนาฏศิลป์ไทยที่โอ้
ใช่ ใช่
เราไม่เคยรำเนี่ยมันก็ยากมากเลยที่ที่จะต้องแบบใช้เวลาประมาณ
ใช่
สาม เดือน สี่ เดือนในการเรียนก่อนเปิดกล้องเนี่ย
ใช่เพราะว่าตัว
เขาเองก็เรียนเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าตัวละครของพวกเราทั้งพระนายแล้วก็คุณแก้วตาเนี่ยคุณคุณแก้วตาวะ
คุณแก้
คุณแก้วตาวะ
คุณพระนายกับน้องแก้วตา
แล้วก็น้องแก้วตาคือเป็นเป็นตัวละครที่มันไม่ใช่แบบว่ารักใสๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่แบบว่าเป็นเรื่องราวแค่แบบเออเด็กมหาลัยหรือว่าเด็กแบบเรียนโรงเรียนแล้วมันคือเรื่องราวที่ย้อนอดีตเป็นแบบ เจ้าขุนมูลนายกับเอ่อนางงามชุยฉาย ซึ่งย้อนไปตั้งแต่สมัยรหกรวมถึงเราต้องเปลี่ยน character ต่างๆ รวมถึงมาปัจจุบันปัจปัจจุบันก็คือรเก้าตอนต้น
ครับ
และยังมีปัจจุบันของปัจจุบันอีก ซึ่งตัวละครมันมีความแบบมิติเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นต้องเวิร์กช็อปกันเยอะมากเพื่อที่จะถ่ายทอดตัวละครออกมาให้ตามนิยายที่ทุกคนเฝ้ารอครับ
ไม่งั้นพี่ถามย้อนกลับไปตอนเวิร์กช็อปแต่ละคนต้องเวิร์กช็อปอะไรบ้างอะอย่างเราต้องเริ่มรำตั้งแต่
เนี่ยครับ
ดัดนิ้วเลยเหรอ
รำใช่เว็บก็เริ่มตั้งแต่การแบบว่าดัดนิ้วดัดตัว
อืม
ถีบเหลี่ยมเบื้องต้นเลยที่แบบว่านาฏศิลป์ไทยทุกคนที่ต้องผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
เรียนบุคลิกภาพของการอยู่ในรั้วในวัง
ใช่
รวมถึงนี่เรียนอะไร
ใช่ผมมีเรียนระนาดครับ
นี
อ่า
ก็คือเรี่ยนระนาดแล้วเรียน ยังอุบไว้ก่อนยังอุบไว้ก่อนครับผม ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราทั้งสองคนไม่เคยทำมาก่อนซีรีส์เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นความท้าทาย
อ่า
แล้วก็เออเราจะทำออกมาให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดครับ
ย้อนกลับไปเราพอใจกับ pilot แค่ไหน feedback
โอ้ยก็ ล้านวิวไปเป็นที่เรียบ
ทะลุล้านเร็วมากเลยนะ
ทะลุล้านวิวแล้วครับก็ดีใจครับเพราะว่า
ใช่ใช่ครับ
เราเองตั้งแต่ได้ตัวนิยายมาอ่านเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเรื่องอสงไขยเนี่ยเป็นเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆแล้วพอมันออกมาเป็นภาพไพลอตให้ทุกคนได้เห็นเองอะเราก็ตื่นเต้นไม่แพ้กับแฟนคลับที่รอบิลลี่เบ้บ
ต้อง
ในการกลับมา
ใช่
เล่นซีรีส์อีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าแบบในนิยายมีคนชอบมากเขาก็จะเห็นในตัวหนังสือเนาะตอนนี้คือเราจะเล่าเรื่องราวให้ออกมาเป็นตัวละครของพวกเรา
ครับ
ซึ่งเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นตัวละครที่ทุกคนนึกถึงแบบ ต้องเหมือนกันในนิยายให้มากที่สุดครับผม
ก็คือถอดออกมาจากนิยาย
ถอดอยู่แล้ว
ใช่มีเพิ่มเติมความสนุกอีกมากเลยครับ
ใช
ใช่
อย่าง pilot คิดว่าฉากไหนมันทำให้ทะลุล้าน
่
ซีนไหนทะลุล้าน
เออซีนไหน
โอ้ยเจะขำอย่างนี้พี่รู้เลยนะเบฟ
ซีนไหน ซีนไหน
ใจเย็นๆสิแก้วตามันต้องเป็นซีนนี้อยู่แล้ว
เออ
ซีนสุดท้ายแล้วใช่ไหมซีนก่อนจบ
ซีนวาดรูป
อ๋อ
เออสอนวาดรูป
อ๋อไม่มีซีนวาดรูปด้วยเหรอ
ซีนวาดรูป
สอนวาดรูป
เอาพี่เห็นมีแต่หมอนกับผ้าห่มอะไรเรื่องไปดึงมา
นั่นแหละครับมันเป็นซีนก่อนไปหมอนผ้าห่มเออ
เออ เออ
intro นะ intro ก่อน
วาดรูป
intro ก่อนแล้วก็ค่อยนั่น
อย่างหลายคนมองว่านั่นคือเล่นจริงไม่มี stand-in
โอ้เล่นจริงอยู่แล้ว
อ๋อ บิลลี่เบ้บไม่ขอ stand-in ครับ
มันยังเขินอยู่มะ
เขินไหม
อุ้ยมาถามกันตรงๆอย่างนี้เลยเหรอ
แหมไลฟ์สดก็ยังเห็นอยู่แล้ว
มูมูเต้าหู้ก็ยังเห็นนะ
<laughs> ไม่เขินไม่เขิน
เออมันเป็นความไว้ใจครับแต่ว่า มันก็คือคือเหมือนว่าเราก็ยังมีความแบบ เอ้ยสวยว่ะ
เราเขินอยู่นะเนี่ย
อะไรเงี้ยก็ยังมีก็ยังยังมีอยู่ครับใช่
ไม่มัน มันเป็นการเขินเขินแทนกันเวลาคนมองมากกว่าแต่เราเองก็ไม่เขินหรอกเราจะแบบอุ้ยไม่เขินเลยเหรอวะปิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย คนก็มองอยู่นะ
เอาเพราะว่าบิลลี่เขาเป็นคนเต็มที่ขนาดเอาถ่าย vlog ด้วยกันเขาก็ยังแบบว่า ก็คือปลดเปลื้องเดินได้
อันนั้นอันนั้นชีวิตปกติ
ก็คือ ชีวิตของพวกเราไงครับ
ชีวิต ชีวิตส่วนตัวปกติที่อยากแชร์ให้ทุกคนได้ดู
ของมูมูเต้าหู้อย่างเงี้ย ใช่มันก็เลยแบบต้องคอย save กันมากกว่า
<laughs> อ่า
ใช่ครับ
อยากพอคนหลายคนอยากดูหลายคนมองว่าถ้ามันเป็น เอ็น ซี ในพีเรียดมันจะได้แค่ไหน ที่เราอ่านเท่าที่เราอ่านบทมาแล้วมันจะ
โอ้คือมันมีอะไรยิ่งกว่าลางสังหรณ์เลยเหรอครับ
ครับผม
ทำไมอ่ะ
ลางสังหรณ์นี่ก็เป็นไง
ก็บอกเลยว่าธรรมชาติของมนุษย์ไม่ว่าจะยุคไหนก็เหมือนกันหมดแหละครับแซ่บไม่แพ้กัน
ใช่ ใช่ มองว่าเป็นศิลปะมากกว่าครับ
ใช
เออ
มองออกมาเป็นศิลปะมากกว่าเพราะว่าภาพที่ออกมาคือจะมีความแบบพุ่มกับพี่ใหม่ได้พี่ใหม่บุพเพมาเขาก็จะแบบว่าสร้างภาพออกมาซีนเป็นเป็นซีนรักในสมัยรหกเนี้ยก็จะถ่ายทอดออกมาว่าคนในสมัยนั้นน่ะเขามีการ
่ อ่า
แบบรักกันแบบไหน
มีการจีบกันยังไง
อ่าใช่ภาพที่ออกมาก็จะเป็นเรื่องศิลปะที่ออกมามากกว่าเรื่องแบบอย่างอื่น
อะไรอย่างงี้ ใช่ น่ารักอ่ะน่ารักแบบ
ใช่
อยากให้
แสดงว่ามันก็ไม่ได้ดุดันเท่า ลางสังหรณ์
โอ้ คนละมูดเลยครับ ครบรถนะ
ก็ไม่ ก็ที่เราเห็นอาจจะเป็นแค่ pilot ช่วงแรกๆหรือเปล่าเพราะนั้นก็เป็นแบบช่วงแรกๆหลังๆแบบเริ่มรักมากขึ้นความเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับมันก็อาจจะมีอะไรออกมานั่นหรือเปล่า
เออ เราจะมีทวงแชมป์คืนใช่ไหม หลังจากเรื่องที่แล้วเราทำไว้ได้ดีมาก
อันนี้ อันนี้ไม่ทวงแล้วอันนี้เขาเป็นของผมอยู่แล้วครับ
เออ แล้วในเรื่อง ดู partner ดูหน้า partner ด้วยเออพี่ถาม
เออ มาเยอะด้วยนะ
เยอะเลยนะ
ได้พี่ไม่ติด
พูดพูดพูดอะไรน่ะไม่เยอะนะ
digital footprint บอกเลย
ถูก ถูกต้อง
ถูกต้อง
แสดงว่า
ครับ
แสดงว่าบิลลี่ไม่ค่อยระวังตัวเลยใช่ไหม
<laughs> หา
เวลาทำอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่คนครับถ้าเขาอยู่กับเบฟเขาไม่ค่อยระวัง
พี่ก็เชื่อ เพราะพี่ก็เห็นในคลิปอยู่เออ
ถ้าอยู่กับคนอื่นก็ระวังอยู่ใช่
พื้นที่ safe zone เนี่ยครับ
แม่พี่ถามเรื่องภาษาเป็นยังไงมันยากไหมอ่ะเพราะมันต้องเป็นพีเรียดรหก
ภาษาเออ ภาษานี้ก็เป็นภาษาในวังด้วย
ใช่สำหรับเรื่องภาษาเนี่ยเป็นก็เป็นอะไรที่ยากยากพอสมควรเลยแต่ว่า
ใช่ครับ
ถ้าเราเข้าใจถึงแบบว่าแก่นของมันแล้วเงี้ย
อืม
เราเรา ตอนแรก ๆ มันยากมากนะที่จะพูด
ใช่
ใช่ต้องใช้เวลาแบบนานเลยครับ
ต้องใช้แบบ imagination เยอะมากในการที่จะให้บรรยากาศล้อมรอบเป็นยุคสมัยนั้น พวกเราก็เวิร์กช็อปแบบว่าเอออยู่ในพื้นที่สมัยเราหกรวมถึงไปสถานที่ต่างๆ ที่ได้ซึมซับบรรยากาศรวมถึงคำพูดเดี๋ยวนี้ก็มีโซเชียลเยอะแยะอย่าง
ใช่ เออ
YouTube อะไรอย่างเงี้ยที่เราสามารถเรียนรู้ได้อีกมากมายครับ
ใช่แต่ว่าชอบอย่างหนึ่งเลยก็คือมุมมองการกำกับของพี่ใหม่อะครับเขาเขากำกับรู้สึกว่า
ใช่
เป็นมุมมองที่ดีมากสำหรับ ซีรีส์หรือละครที่เป็นพีเรียด
อืมใช่
เป็นไม่ได้เป็นพีเรียดมุมมองพี่ใหม่นะไม่ได้เป็นพีเรียดที่แบบว่าเราจะต้องเรียบร้อย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ไม่ได้แบบแผนไม่ได้แบบว่า
เราจะต้อง
ใช่ครับใช่ดีมากเลยตรงเนี้ยทำให้แบบว่าเรื่องราวสนุกมากขึ้นด้วย
ใช่ ใช่ ครับ
อย่างอย่างเรื่องนี้เขาจะให้ลงทุนเท่าไหร่เพราะว่าเราสังหรณ์เราก็ลงทุนเยอะแล้วนะเรื่องนี้เราจะลงทุนเท่าไหร่
ถามข้างหลังเลยครับ <laughs> ข้างหลังเลยครับ
เขาเขาเขายังไงพอเราไปเห็นว่าพอเขาเริ่มมองเห็นภาพมันจะยิ่งใหญ่แค่ไหน
โอ้โห
ว่า Idol Factory ปีนี้อย่างที่บอก line up แต่ละเรื่องคือจัดเต็มมาก ก็บอกว่าเรื่องนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
อืม
Idol Factory ไม่เคยหักหลังคนดูครับ
ถูกต้องครับ
สนุกแน่นอนเต็มที่ครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วเราจะได้ดูเมื่อไหร่
ตุลาคมนี้ครับได้ดูได้ดูกันแน่นอน
ครับผม
ดูแล้วนะ
ปีนี้ครับผม
เอาปีนี้ด้วย
ปีนี้
ใช่
เอาให้
เลย
ปี
สุดเว็บมึงเอาให้สุด
ปีนี้แหละ
ปีนี้จริงๆ
ครับ
เออ
ได้ดูแน่นอน
ได้ดูกันแน่นอนกับอสงไขย
ครับผม Idol Factory ครับผมแล้วฝาก บิลลี่เบ้บ ไปด้วยครับ สามารถติดตามทุกช่องทางเลย
ใช่
ไอ้ตอนนี้มีมูมูเต้าหู้นะอ่าดูได้ทางช่อง YouTube ครับ
ครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ ขอบัคุณมากครับ
บ
ขอบคุณมากครับ